สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมากินตำถั่วกันค่ะ ก่อนจะได้กินต้องไปดูวิธีทำก่อนนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ตำถั่วกันค่ะวันนี้ ในนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าว มีพริก มีกระเทียม แล้วก็มีกะปินะคะ นี่ค่ะแม่บ้านซื้อถั่วมา ตำกันเนาะ เอาลงไปเลย ต้องใช้แรงหน่อยนะคะตำถั่ว <laughs> ไม่งั้นไม่แตก ก็ไม่ต้องแหลกมากเนาะ มันจะไม่อร่อย มันจะเละไปก็เอาบุบๆก็ อย่าชนกล้องแม่นะ ไปเอามีดตรงนู้นไปลูก โอ้โหกล้ามขึ้นเลย เปลี่ยนแขนกัน
That's so unprofessional. Shut up.
<laughs> ก็แม่เป็นแม่บ้านเนาะ I'm housewife.
Are you gonna cut this out?
Yeah.
Okay.
ก็จะเผ็ดเหมือนเดิมแหละ คนมือหนักเนาะ โอ๊ย ปวดแขน ถั่วมันพอแล้วเนาะ ลืมถอดมาดีกว่า หนักแขน เหนื่อย
You should have got me into dancing.
Dancing for what?
When I was younger.
อ้าว What kind of dancing? Contemporary?
Yeah.
ก็ไปแดนตอนนี้ก็ได้นี่ลูก
But I suck at dancing now. That's what I mean. Like, if I did it from when I was younger, I would have the skills.
Yeah, but you can learn. It's not too late to learn, honey, if you want to. เบาๆหน่อยครับ แม่ทำวิดีโออยู่นะครับลูก อันนี้ก็ใส่มะเขือเทศนะคะ วันนี้ใส่มะเขือเทศลูกใหญ่ค่ะ ใส่มะเขือเปราะค่ะแต่เป็นสีม่วง แม่บ้านนึกว่าเขาแก่เขาไม่แก่เลยค่ะยังอ่อนอยู่เลย Why you want to learn to dance then?
I don't know. I think dancing's cool.
Yeah, if you want to. It's not too late, honey. Just find the class and then you can join.
No, I don't wanna do
<laughs> Where if you don't want to do the class, where you gonna
I'll self-teach.
yeah, where you gonna learn them? By yourself?
I can self-teach.
ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไปเดี๋ยวกลัวมะเขือจะดำ <laughs> เสียงดังหน่อยนะคะพ่อบ้านทำกับข้าวแกด้วยค่ะ ก็ใส่น้ำปลาเนาะนิดนิดนึงแล้วก็ใส่ปลาร้าค่ะ ช้อนเปื้อนเดี๋ยวลองดูก่อนกลัวเค็ม ใส่อะไรอีกพอแล้วเนาะตำวันนี้ใส่แต่ถั่วกับมะเขือค่ะตำเลยเสียงช้อนกับครกนี่มันบาดใจเหลือเกิน <laughs> คนเอาเนาะเสียวฟันเสียวฟันจิ๊ดๆชิมดูก่อนเผ็ดเหมือนเดิมโอ้ยสุดยอดรสชาติจัดจ้านใส่ปลาร้าไปหน่อยนึงพอแล้ว กินทีไรก็อร่อยทุกที เอ้ย เดินโชว์ แม่บ้านให้ดูนี่จานแม่บ้าน แม่บ้านมีผักชี ผักชีลาว ผักชีไทย แล้วก็พริกหวานค่ะ หอมแดง เดี๋ยวเราเทนี่ลงไปเลย น่ากินอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่นี่ด้วย ผักค่ะ ถั่วงอกค่ะ โอ้ย ใส่ถั่วงอกลงไป อุ้ย โทษทีค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม หน้าตาน่ากินไหม สีสันจัดจ้าน แซ่บๆค่ะ วันนี้มีไอ้นี่ด้วย กินกับปลาหวานค่ะ นี่ ปลาหวานโรยงา ย่างแล้วในไมโครเวฟไม่ทอดค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู มะละกอแม่บ้านเก็บมาวันนี้ค่ะ เขาไม่เยอะแต่ว่าเขาสุกพร้อมกันค่ะ ดูดิ โชว์มะละกอ โชว์มะละกอ มะละกอฮอลแลนด์ค่ะ ปีนี้ สุขภาพมะละกอแม่บ้านไม่ดี <laughs> สงสัย หมดปีนี้คงต้องตัดทิ้งแล้วมั้ง ถ้าเขาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะลงปลูกใหม่ เพราะว่าแม่บ้านมีต้นกล้าที่ชำไว้อยู่ นี่ค่ะ ไปออกนอกเรื่องละ ไปค่ะ ยกไปเสิร์ฟกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ